บทที่ 600 รวบรวม ในไม่ช้าทันเดอร์ผู้แข็งแกร่งกึ่งศักดิ์สิทธิ์ของมาเทรียก็รุกรานสิ่งที่ลึกลับและทรงพลัง และส่งต่อพวกมันออกไปในแวดวงระดับสูงของมาเทรียต่อจากนั้นไม่เพียงแต่ซู WU เคียงเลียงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงบรรพบุรุษของซู WU อีก 11 คนร่วมกันออกคำสั่งห้ามเพื่อป้องกันไม่ให้ทันเดอร์ออกจากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาไปครึ่งก้าว แม้จะไม่ใช่คำสั่งจำคุกแต่ก็เห็นได้ชัดว่าถูกกักบริเวณในบ้านกึ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกกักบริเวณในบ้านและฉันเกรงว่ามีเพียงบรรพบุรุษและแม่มดที่แข็งแกร่งที่สุดจาก 12 คนเท่านั้นที่สามารถทำได้ ชั่วขณะหนึ่งทุกคนในตระกูล WU ตกอยู่ในอันตรายโดยกลัวว่าพวกเขาจะรุกรานพลังลึกลับ ในส่วนของผู้ยิ่งใหญ่นั้นมีเพียงทันเดอร์สปาโร่และบรรพบุรุษทั้ง 12 เท่านั้นที่รู้สิ่งที่พวกเขารู้ ในเวลาเดียวกันมารู้ก็มาที่ห้องโถงของบรรพบุรุษพร้อมกับดาบหิน หากต้องการทราบว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในสายตาของชาววูคือห้องโถงบรรพบุรุษทั้ง 12 บรรพบุรุษของวังบรรพบุรุษทุกคนล้วนเป็นบรรพบุรุษ ดูเหมือนว่าซู WU จะเป็นเสาหลักทางจิตวิญญาณของชาว WU ทุกคนพวกเขาไม่เพียงแต่สร้างชาวอู่เท่านั้น แต่ยังนำชาวอู่ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบัน พระราชวังบรรพบุรุษแห่งนี้เป็นหนึ่งในพระราชวังบรรพบุรุษทั้ง 12 แห่ง เจ้าของวังศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีชื่อว่าฉวนโชแม่มดแห่งทองคำของบรรพบุรุษ ชนเผ่าวุกดั้งเดิมของมารูของชนเผ่าจินคิวมีเลือดบางๆของบรรพบุรุษสีทองพูดอย่างเคร่งครัดมารูสามารถนับได้ว่าเป็นแม่มดที่ได้รับชีพจรนี้ ในเวลานี้ชายที่มีหน้าเสือมีเกล็ดทองมีปีกมีงูอยู่ในหูซ้ายและมังกรสองตัวก็ปรากฏตัวต่อหน้าหมารุ่ยหยูเมื่อมองดูรูปร่างหน้าตาของบุคคลนั้นหมารุ่ยยูก็นึกคำสองคำขึ้นมาในใจรูโช ในฐานะลูกหลานของบรรพบุรุษจินสือชนเผ่าจินคิวซึ่งเป็นที่ตั้งของมารูได้ประดิษฐานรูปปั้นขององค์การเก็บเกี่ยวมาโดยตลอดและผู้คนในเผ่าทั้งหมดจะไปสักการะ1 หรือ 2 ครั้งทุกปี มารูคุ้นเคยกับรูปปั้นขององค์การเก็บเกี่ยวมากดังนั้นเขาจึงเห็นได้ทันทีว่าชาว WU ที่ทักทายเขานั้นแท้จริงแล้วคือการเก็บเกี่ยวของบรรพบุรุษทั้ง 12 คน แล้วพบกันใหม่ท่านหญิงหมารุ่อยู่ถอยกลับไปเล็กน้อยชีอิลี่กล่าวเธอมองดูพืชผลที่อยู่ตรงหน้าและรู้สึกได้ถึงเลือดเธอเข้าใจว่านี่เป็นเพราะเธอมีเส้นเลือดในร่างกายที่บางมาก หวนโชเซี่ยวยินยินโบกมือแล้วพูดว่าคุณเป็นสาวมาเหรอ ไม่ได้คาดหวังแม่มดบรรพบุรุษสีทองของฉันและคุณมีพรสวรรค์ที่มีความสามารถเช่นนี้หรือผู้อาวุโสคินมีวิสัยทัศน์ที่จะเห็นความพิเศษของคุณเมื่อพูดถึงสิ่งที่คุณจะได้รับผู้อาวุโสฉินถือมันและฉันก็อิจฉามันมากทุกครั้งที่เขาได้ยินสามคำของผู้อาวุโสฉินมารูอยู่จะมีความรู้สึกแปลกๆจากนั้นเธอก็รู้ว่าเจ้านายของเธอดาบหินนี้จริงๆแล้วมีชื่อของสิ่งมีชีวิต และนามสกุลฉินที่เธอฟังเป็นครั้งแรกฉันเกรงว่าเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงตัวเดียวในโลกที่มีนามสกุลฉินในช่วงน้ำท่วมในยุคนั้นมนุษยชาติยังไม่ถือกำเนิดมีเพียงขินมูเท่านั้นที่มีนามสกุลขิน แต่แล้วเธอก็รู้สึกเศร้าเล็กน้อยภายนอกบรรพบุรุษทั้ง12คนคิดว่าเธอเป็นลูกครึ่งของขินมูแต่เธอเองก็เข้าใจว่าเธอเป็นเพียงทาสดาบตัวน้อยและไม่มีสถานะเป็นศิษย์ แต่เดิมด้วยความสามารถของคุณฉันจะยอมรับลูกศิษย์ส่วนตัวของคุณอย่างแน่นอนแต่คุณเป็นครึ่งหนึ่งของลูกศิษย์อาวุโสของขินแต่ฉันไม่กล้าที่จะเป็นอาจารย์ของคุณด้วยวิธีนี้ผู้อาวุโสขินจะรู้สึกถึงฉันเนื่องจากผู้อาวุโสถูกแบ่งแยกซูเก็บเกี่ยวกล่าวอย่างขมขื่น จากนั้นเขาก็จำห้องโถงซานคิงได้ในเวลานั้นซานคิงเรียกขินมูว่าเพื่อนแต่เป็นปากของขินมูในท้ายที่สุดหากไม่มีหงจุนซานคิงก็อาจตายภายใต้เงื้อมมือของขินมู ยิ่งกว่านั้นฮองจุนก็ถอนตัวออกไปต่อหน้าฉินมู่ ในเวลานั้นคิงมูแย่มากแล้วหลังจากนั้นไม่นานคิงมูก็ตัดกฎหมายของฉันและพิสูจน์ว่าเขากลายเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์และชื่อเสียงของเขาก็ถูกบดบังไปโดยสิ้นเชิง เมื่อมองดูความกลัวอันขมขื่นของหมาเซิงหมารุยวี่ก็รู้สึกขบขันอีกครั้ง เธอเริ่มสงสัยเกี่ยวกับเจ้านายของเธอมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นการดำรงอยู่แบบไหน แม้แต่บรรพบุรุษและแม่มดทั้ง 12 คนของตระกูล WU ก็ยังกลัวว่าเขาจะตาย กวงโชกล่าวต่อว่าแม้ว่าฉันจะไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้านายของคุณ แต่ฉันสามารถรับประกันได้ว่าทรัพยากรและวิธีการทั้งหมดของ Holy Palace of Jinjisu สามารถนำมาใช้โดยคุณโดยไม่มีเงื่อนไขและไม่มีข้อจำกัด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณมารูคือนายน้อยแห่งวังศักดิ์สิทธิ์ มันยากที่จะซ่อนความสยองขวัญในใจของฉันเมื่อฉันได้ยินมารุยูนายน้อยยอดไม่ได้ที่จะกระโดดบรรพบุรุษทั้ง 12 คนมีชีวิตเช่นเดียวกับสวรรค์และโลก และแทบไม่มีใครตั้งนายน้อยได้ตอนนี้ถ้าคุณรับมันคุณจะทำลายกิจวัตรประจำวัน คิงมูใน SHI เจียนแอบสื่อสารกับมารูและพูดว่าสาวน้อยสัญญากับเขาดูเผินๆคุณเอาเปรียบจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้ใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่เขาทำให้คุณเป็นนายน้อยใช่คุณจะถูกมัดไว้ในเรือ และเขารู้ว่าฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ จากนั้นในอนาคตพระราชวังซูเฉิงจะตกอยู่ในอันตราย คุณต้องมีหน้าที่บางทีคิงมูจะดูแลเขาหรือเธอลูกคิดของเขาจะดังขึ้น ในเวลานี้หมารุ่อยู่ตระหนักว่านายน้อยเองก็กำลังมองดูใบหน้าของฉินมู่โดยสิ้นเชิง การเคลื่อนไหวนี้เป็นการปีนต้นไม้ใหญ่ของคิงมู ตอนนี้ผมได้ขอบคุณอาจารย์ที่ยอมรับมันแล้ว มารู้โค้งคำนับเล็กน้อย เลี่ยนโชโบกมืออย่างรวดเร็วและพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันพูดเหมือนน้องสาวอยู่อย่าเรียกฉันว่าผู้ใหญ่ในอนาคต เรียกพี่ชายของคุณว่าเลี่ยนโชโดยตรง หมารุ่อยู่พูดด้วยรอยยิ้มขมขื่นทันที คุณเป็นบรรพบุรุษของบรรพบุรุษสีทอง บรรพบุรุษของสายของเราฉันมีเลือดของคุณอยู่ในร่างกายของคุณ มันเป็นลูกหลานของคุณฉันเรียกคุณว่าพี่ชายของคุณฉันเกรงว่าจะไม่ ฉันไม่สนใจของขวัญพิธีการเหล่านี้ด้วยซ้ำ เขา9 2 3 9แรกทันทีโน้มตัวเข้าไปในหูของหมารุ่หยูและกระซิบ คุณเป็นศิษย์ครึ่งหนึ่งของผู้อาวุโสฉิน ฉันไม่กล้าแซงทำเป็นผู้อาวุโสเท่ากับผู้อาวุโสของเขา บทที่ 601 ซูหอวู่หลิง มารู้บ่นอย่างเงียบๆกระซิบ มีบรรพบุรุษเช่นนี้ฉันเป็นทายาททั้งหมดที่คุณไม่รู้ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคน คุณให้ฉันเรียกคุณว่าบรรพบุรุษของฉันเป็นพี่ชาย นี่อาจเป็นความเย่อหยิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใช่ไหม การล่มสลายครั้งนี้ก็เป็นพรสวรรค์ส่วนตัวเช่นกัน ฉันกลัวว่าจะเป็นแบบนี้แต่โอเคคนแบบนี้ควบคุมง่ายมาก คิงมูภายใน SHI เจียนพูดด้วยรอยยิ้ม สำหรับคนอย่างคิงมูเขาเคยเป็นจักรพรรดิชั่วนิรันดร์เขาเป็นคนเอาแต่ใจและดูถูกประชาชนและมีอำนาจอันยิ่งใหญ่ เขาเข้าใจดีว่าหลายคนมีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ เขาไม่ชอบผู้ชายทะเยอทะยานพวกนั้นน้อยที่สุด และทางที่ดีควรเลือกผู้ชายแบบนั้น ดูเหมือนว่าอี้โชต้องการใช้วิธีหลีกหนีจากการกู้ยืมจนสุดขั้ว เขาหยิบโทเค็นที่มีคำสีทองเขียนอยู่บนนั้นออกมาทันที ทองเป็นหนึ่งในคำที่ใช้กันทั่วไป และไม่สามารถเป็นคำธรรมดาไปกว่านี้อีกแล้ว แต่คำว่าทองคำบนโทเค็นทำให้ผู้คนรู้สึกถึงต้นกำเนิดของทองคำ เมื่อหมารุ่อยู่เห็นคำทองคำนี้ ดูเหมือนว่าเขาไม่เพียงมองเห็นคำเดียวเท่านั้น แต่มองเห็นจินซานโลหะภาชนะทองคำและสมบัติทองคำ ดูเหมือนว่าเธอจะได้เห็นวัตถุทั้งหมดที่อยู่ในประเภททองคำ และพวกมันก็รวมทุกอย่างไว้มากมาย ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของจิน ยี่เตา มารูมองไปที่สัญลักษณ์และพึมพำกับตัวเอง กวงซวนมองเธออย่างครุ่นคิดและไม่รบกวนเธอด้วยคำพูดจากนั้นมารูก็เข้าสู่สภาวะแห่งการตรัสรู้อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งดำเนินต่อไปเป็นเวลา9 ปี จิวไซเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากแต่ในสายตาแล้วจิวไซนั้นน่ากลัวอยู่แล้วตั้งแต่สมัยโบราณมีความศักดิ์สิทธิ์ที่ดีกว่าการทำงานหนักมาเป็นเวลานับศตวรรษ ที่จริงแล้วอดีตที่นี่พาดพิงถึงกาลเวลาสำหรับดวงวิญญาณที่เคยประสบกับความศักดิ์สิทธิ์อดีตที่นี่อยู่เพียงลมหายใจเดียวทันใดนั้นมันเป็นแนวคิดที่มีอายุสั้นดังนั้นจึงมีเพียงลมหายใจเดียวระหว่างความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดา แต่เวลาของมารูสำหรับการศักดิ์สิทธิ์นั้นมี9เท่ามีเพียงสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและมีความรอบรู้สูงเท่านั้นที่สามารถยืดเวลาแห่งความศักดิ์สิทธิ์ได้ตัวอย่างเช่นหากจักรพรรดิเป็นแม่มดของบรรพบุรุษก๊าซขุ่นของปังกูก็เปลี่ยนไปเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือเพียง7ลมหายใจเท่านั้น ในขณะนี้มารูสามารถตระหนักถึงการหายใจทั้ง9ครั้งได้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพรสวรรค์ของเธอยังคงอยู่เหนือความเข้าใจของเธอในเรื่องความเป็นเอกเทศ ในความเป็นจริงการรับรู้อัจฉริยะไม่คงที่เมื่อก่อนมารุยูเป็นเพียงเด็กสาวมาเลธรรมดาธรรมดาแต่ตั้งแต่วินาทีแรกที่เธอได้พบกับคินมู เธอก็ไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปและถูกกำหนดให้เป็นคนธรรมดาธรรมดา เป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วที่การสอนอย่างรอบคอบของคินมูได้สอนเธอว่ารูปแบบความรู้ของเธอนั้นยอดเยี่ยมมากจนเธอมีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพในการรับรู้ของเธอต่อมาตำนานของคินมูทำให้เธอเกิดความสับสนวุ่นวาย วิธีนี้เป็นมุมมองที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ9วัน10แห่งเขาคิดถึงความวุ่นวายและถือว่าตัวเองเป็นมุมมองสูงสุดของความสับสนวุ่นวายความโกลาหลแสดงถึงความเป็นนิรันดร์และเอกลักษณ์อยู่เหนือกาลเวลาอวกาศชีวิตและความตายเหตุและผลทุกวิธีและทางต่างๆมานานแล้ว มันเป็นหมูโง่ที่ใคร่ครวญความวุ่นวายทั้งกลางวันและกลางคืนและวันหนึ่งจิตสำนึกของเขาจะเกินกว่าจิตสำนึกของสัตว์ร้าย นี่คือเหตุผลว่าทำไมความถนัดด้านพรสวรรค์ของมารูจึงสูงกว่าหวนโชในเวลานี้ หลังจากลมหายใจที่ก้าวมารุยูก็ตื่นขึ้นจากความศักดิ์สิทธิ์เดิมทีเธอเป็นอาณาจักรของคลาส4และปีศาจแต่ตอนนี้เธอได้ตระหนักถึงความลึกลับของคลาส3และปีศาจแล้ว พี่ใหญ่พี่ข้าไม่รู้ว่าโทเค็นนั้นปลอมแปลงอะไรมันน่าทึ่งมากจิตใจของข้าถูกดึงดูดอย่างสมบูรณ์มารู้ชื่นชมครั้งแล้วครั้งเล่า ทันใดนั้นก็พูดเบาๆว่าโทเค็นนี้หล่อจากศิลาแหล่งทองคำทุกสิ่งในโลกนี้มีต้นกำเนิดตัวอย่างเช่นเมื่อฉันได้รับมันฉันก็ควบคุมแหล่งทองคำซึ่งสามารถขับเคลื่อนธาตุทองคำทั้งหมดใต้ท้องฟ้าได้ พลังซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงแข็งแกร่งกว่านักบุญเสมือนธรรมดาทั่วไปมาก แหล่งที่มาของทองคำทุกๆ100,000 ปีจะทำให้เกิดหินแหล่งทองคำชิ้นเล็กๆโทเค็นนี้หล่อจากหินแหล่งทองคำ7 49 และ 49 สำหรับคำทองคำมันเป็นผลงานชิ้นเอกที่ฉันเขียนด้วยความสนใจทั้งหมดเพื่อทำความเข้าใจวิถีแห่งทองคำ โทเค็นนี้อยู่ใต้ดินและไม่มีใครสามารถปลอมแปลงได้ดังนั้นฉันจึงใช้มันเป็นสัญลักษณ์ของตัวตนของฉันและเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าของวังศักดิ์สิทธิ์แห่งบรรพบุรุษทองคำน้ำเสียงของเขาเรียบง่ายมากแต่ในหูของหมารุ่ยอยู่หูของเขาแตกชิ้นเล็กๆ100,000 ปีหล่อ49ชิ้นนั่นคือ 4.9 ล้านปีโทเค็นนี้สามารถหล่อได้และคำทองคำบนนั้นเขียนได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ด้วยโทเค็นนี้มันง่ายกว่ามากที่จะเข้าใจกฎแห่งทองคำและวิถีทองคำตอนนี้คุณเป็นนายน้อยของวังบรรพบุรุษโทเค็นนี้ฉันจะให้น้องชายคนนี้แก่คุณจู่ๆก็บอกว่าในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์เขาได้วางโทเค็นไว้ในมือของหมารุ่ยยู่ในเวลานี้ดูเหมือนเธอจะอยู่ในความฝันเธอเข้าใจดีว่าประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดของโทเค็นนี้ไม่ใช่เพื่อช่วยในการฝึกฝนจิตวิญญาณแต่เป็นพลัง มีตำนาน 12 ตำนานเกี่ยวกับคำสั่งแม่มดของบรรพบุรุษในหมู่แม่มด มือแม่มดบรรพบุรุษทั้ง 12 ล้วนเป็นสัญลักษณ์ที่พวกเขาสร้างขึ้นเองและไม่สามารถเลียนแบบได้ ในหมู่ชาวอูมีคำสั่งให้ไปพบบรรพบุรุษและแม่มด เช่นการไปพบบรรพบุรุษและแม่มด มารู้ได้รับคำสั่งแม่มดของบรรพบุรุษชิ้นนี้และครอบครองหนึ่งในพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาว WU ตราบใดที่เธอไม่ยั่วยุบรรพบุรุษและแม่มดคนอื่นๆชนเผ่าที่ชั่วร้ายนี้ก็ปล่อยให้เธอข้ามไปเธอจะเป็นคนที่สองรองจากบรรพบุรุษทั้ง 12 คนเท่านั้น พี่ใหญ่ฉันไม่สามารถรับคำสั่งของบรรพบุรุษนี้ได้หมารุ่ยอยู่ปฏิเสธทันที เธอเข้าใจดีว่าเธอเป็นเพียงคลาสที่ 4 และเป็นปีศาจและในหงฮวงเป็นเพียงคนตัวเล็กที่ไม่มีนัยสำคัญเหมือนฝุ่น ทันใดนั้นก็พูดพร้อมกับชี้ไปที่เจียงชาน ฉันบอกว่าคุณสามารถจ่ายได้ไม่มีใครกล้าที่จะละเมิดจิตใจของฉันในเส้นเลือดสีทอง สำหรับพี่ชายทั้ง 11 คนของฉัน ฉันรู้จักคุณความสัมพันธ์กับผู้อาวุโสฉินพวกเขาจะไม่ต่อต้านฉัน บทที่ 602 4,000 ปี ในไม่ช้าวังบรรพบุรุษของบรรพบุรุษสีทององค์การสถาปนาหัวหน้ามารุยูเป็นนายน้อยก็แพร่กระจายไปทั่วมารีทั้งหมดแล้วแพร่กระจายไปยังดินแดนป่าทั้งหมดแม้แต่โดมท้องฟ้ากลุ่มปีศาจที่อาศัยอยู่ใน 33 วันก็เช่นกันการได้ยิน ตลอดระยะเวลา 4,000 ปีระหว่างปลายนิ้วการเปลี่ยนแปลงกำลังเปลี่ยนแปลงเหมือนดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เหมือนวงล้อรูเล็ตสำหรับมารและอาสนะกึ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังก็เหมือนกับม้าขาวที่ผ่านไปหมารุ่ยู่ยืนอยู่บนภูเขาที่สูงที่สุดในวังบรรพบุรุษ ตลอด 4,000 ปีที่ผ่านมาเธอมีความสุขที่ได้ยืนอยู่บนภูเขาลูกนี้และมองออกไปข้างนอก เมื่อยืนสูงก็มองเห็นได้ไกลเธอยืนอยู่บนยอดเขามองลงมาเธอสามารถเห็นภาพรวมของภูเขาและหุบเขา และมองเห็นพระราชวังของบรรพบุรุษได้ ในช่วง 4,000 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากการสนับสนุนอันแข็งแกร่งขององค์การเก็บเกี่ยว ตำแหน่งของเธอในฐานะนายน้อยจึงค่อยๆสงบลง ในตอนแรกในวังบรรพบุรุษนั้นเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 4 ผู้เฒ่า 8 คนผู้เฒ่า 36 คนและผู้พิทักษ์ 72 คนต่างตักเตือนและตักเตือนมิให้ตั้งนายขึ้นมา คุณสมบัติของพระเจ้า แต่เขามั่นคงมากและเขาโดดเด่นจากฝูงชน ดังนั้นเขาจึงต้องทำให้หมารุยวี่เป็นนายน้อย หนึ่งในสี่เจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่ถูกเนรเทศ และอีกหนึ่งคนถูกปรับในหุบเขาจินรุย เขาถูกโจมตีโดยจินรุยตีแยชทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นระยะเวลา 30,000 ปี ผู้อาวุโส 8 คนถูกยกเลิกมากถึง 4 คน ในบรรดาผู้อาวุโส 36 คนผู้ที่ต่อต้านมารู้ในฐานะผู้อาวุโสถูกไล่ออกจากตำแหน่ง และสิทธิเหนือศีรษะถูกยกเลิกวงจรแห่งอำนาจ ในส่วนของผู้พิทักษ์ 72 คน ในวังบรรพบุรุษสถานะอำนาจและการฝึกฝนนั้นด้อยกว่าของไท่ซ่าง ผู้อาวุโสและผู้อาวุโสมากด้วยบทเรียนที่ได้รับจากคนเหล่านี้ที่อยู่ตรงหน้า เหล่าผู้พิทักษ์ก็หวาดกลัวทีละคน และไม่กล้าต่อต้านหมารุ่ยอยู่อีกต่อไป ในทางตรงกันข้ามชาว WU บางคนเห็นความมุ่งมั่นขององค์การเก็บเกี่ยว และผู้พิทักษ์ส่วนใหญ่ก็เริ่มสนับสนุนมารู้และในไม่ช้าทุกคนก็เข้าร่วมค่ายของเธอ ความปั่นป่วนนี้กินเวลานานถึง 800 ปี ไม่มีใครกล้าคัดค้านการตั้งคำถามกับหมารุยวิในฐานะนายน้อย และไม่ถึง 100 ปีหลังจากที่หมารุ่ยอยู่เข้าไปในห้องโถงบรรพบุรุษ เขาก็ก้าวเข้าสู่อาณาจักรปีศาจระดับที่ 3 ในอีก 1,200 ปีเธอก็ก้าวเข้าสู่สภาวะศักดิ์สิทธิ์ชั้น 2 หลังจากนั้นอีก 900 ปีเธอก็กลายเป็นปีศาจระดับสูงสุดระดับ 2 เป็นเวลาเกือบ 2,000 ปีก่อนและหลังจากนั้น ตั้งแต่ช่วงแรกของคลาสที่ 4 ไปจนถึงปีศาจระดับสูงสุดระดับ 2 ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่อาจจินตนาการได้ ในประวัติศาสตร์ของชาวอูมีอัจฉริยะเพียงไม่กี่คนที่สามารถเทียบเคียงความเร็วในการฝึกฝนของเธอได้ เมื่อหมารุยวี่ก้าวเท้าขึ้นไปบนยอดเขาที่สองของปีศาจเขาได้ท้าทายผู้พิทักษ์โดยตรงผู้พิทักษ์นี้เป็นปีศาจระดับกลางชั้นหนึ่งและไม่อ่อนแอในปีศาจศักดิ์สิทธิ์ระดับแรก ความท้าทายนี้ทำให้ทั้งพระราชวังของบรรพบุรุษเกิดความโกลาหลและไม่มีใครเข้าใจความบ้าคลั่งของหมารุ่ยหยูในประวัติศาสตร์ของชาว WU มีตัวอย่างเทพเจ้าและปีศาจชั้นสองเพียงไม่กี่ตัวอย่างที่เทียบได้กับเทพเจ้าและปีศาจชั้นหนึ่งแม้แต่ความเย่อหยิ่งเหล่านั้นก็เทียบไม่ได้กับปีศาจชั้นหนึ่ง เธอเป็นปีศาจชั้นสองแต่ท้าทายปีศาจระดับกลางชั้นหนึ่งใครๆก็คิดว่าเธอบ้าและแอบพูดถึงความเย่อหยิ่งของเธอ แต่ใครจะรู้วันนั้นมารูถือดาบหินและแม้แต่ดาบ71เล่มนั้นไม่เพียงแต่เอาชนะผู้พิทักษ์เท่านั้นแต่ยังทำให้เขาได้รับบาดเจ็บอีกด้วย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชื่ออันโด่งดังของมารูก็ได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วในพระราชวังซูเชงหากก่อนหน้านี้ความประทับใจของชาวอู่ที่มีต่อเธอยังคงเป็นผู้โชคดีที่อาศัยบรรพบุรุษอูหอวู่เพื่อรับตำแหน่งสูงสุดในขณะนี้พวกเขาถือว่าเธอเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่ง แม้ว่าผู้พิทักษ์กฎหมายจะอ่อนแอกว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าและผู้เฒ่าแต่ก็ถือว่าเป็นสมาชิกของวงพลังหลักด้วยมารูมีอายุเพียง 2,000 ปีและมีความแข็งแกร่งเช่นนี้ ท้ายที่สุดแล้วเทพและปีศาจชั้นหนึ่งส่วนใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการฝึกฝนมานานกว่าล้านปีและแม้แต่บางตัวก็แก่มากจนมีอายุมากกว่า10 ล้านปี อย่างไรก็ตามเป็นเวลากว่า 3,000 ปีหลังจากนั้นความสามารถในการเพาะปลูกของมารูยังไม่เพียงพอซึ่งทำให้เขาผิดหวังเล็กน้อยที่เขาให้ความสนใจกับการเก็บเกี่ยวของเขาและคนอาวุโส WU คนอื่นๆเวลาผ่านไป 4,000 ปีแล้วมารูได้เติบโตขึ้นจากแม่มดสาวที่อายุน้อยกว่า 100 ปีเป็นปรมาจารย์ที่สามารถเอาชนะเทพเจ้าและปีศาจชั้นหนึ่งได้ ขณะที่หมารุ่อยู่ยืนอยู่บนยอดเขาและมองดูดาบหินก็ปรากฏขึ้นข้างๆเธอระดับดาบหินในปัจจุบันเป็นระดับสมบัติวิญญาณโดยกำเนิดแล้วและระดับต่อไปคือระดับสมบัติโดยกำเนิด เธอเห็นดาบหินกล่าวอย่างขมขื่นอาจารย์ฉันได้อพยพสมบัติทั้งหมดในวังศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษที่สามารถช่วยคุณอัปเกรดระดับได้คุณสามารถอัปเกรดเป็นระดับสมบัติวิญญาณโดยกำเนิดได้ เจ้าตัวน้อยคนนี้ยากจนเกินไปบ้านสมบัติของเขาแย่มากฉันอยากจะอัปเกรดอีกครั้งฉันต้องการโอกาสอีกครั้งคิงมูใน SHI เจียนพูดอย่างสบายใจ หมารุ่หยูกลอกตาอย่างเงียบๆและพูดว่าคนที่กล้าพูดว่าบรรพบุรุษและแม่มดในโลกนี้จะพาคนยากจนไป ฉันเกรงว่าจะมีเพียงคุณเท่านั้นแต่คิงมูก็เข้าใจดีว่าสมบัติวิญญาณโดยกำเนิดคือสมบัติโดยธรรมชาติคุณต้องรู้ว่าเฮตูลูโอชูของผู้นำปีศาจดีจุนและเคออสเบลของไทยี่นั้นเป็นเพียงสมบัติโดยกำเนิด ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าบรรพบุรุษทั้ง12จักรพรรดิไทอีตะวันออกและจักรพรรดิจุนสามารถกลายเป็นผู้ดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้นักบุญฮุนหยวนและพลังการต่อสู้นั้นใกล้เคียงกับนักบุญอย่างไม่มีสิ้นสุด คุณต้องรู้ว่าหลังจากได้รับการกระตุ้นจากสมบัติโดยกำเนิดคุณสามารถทำร้ายนักบุญ100 คนได้และภายใต้สมบัติโดยกำเนิดแม้แต่สมบัติวิญญาณโดยกำเนิดที่ดีที่สุดก็ยากที่จะทำร้ายนักบุญ ดังนั้นขั้นตอนในการยกระดับสมบัติจากสมบัติวิญญาณโดยกำเนิดไปสู่สมบัติโดยกำเนิดจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพเช่นเดียวกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของจิตวิญญาณ บทที่603เที่ยวทะเลจีนตะวันออกคิงมูใน SHI เจี้ยนกระซิบสาวน้อยคุณมาถึงช่วงคอขวดมานานแล้วและคุณไม่ได้ทะลุผ่านมา 3,000 ปีแล้วเป็นเรื่องปกติสำหรับเทพเจ้าและเทพองค์อื่นแต่สำหรับคุณมันช้านิดหน่อยใช่ถึงเวลาที่จะไปเดินเล่น อัญญประกาศคู่ท่านอาจารย์อันที่จริงข้าอยากเห็นโลกภายนอกมานานแล้วแม้ว่าวังของบรรพบุรุษจะใหญ่โตและไร้สาระมากแต่มันอยู่ในบริเวณนี้มา 4,000 ปีแล้วและข้าก็หายใจไม่ออก และเลือดของฉันก็ตายแล้วมันนานเกินไปสำหรับความสะดวกและฉันจะลืมวันแห่งการฆ่าอย่างกระหายเลือดในทุกการนอนหลับฉันตั้งตารอที่จะฆ่าด้วยดาบหินมารูถอนหายใจด้วยอารมณ์พูดว่า ฉินมู่แอบชื่นชมสมควรที่จะปลุกดวงวิญญาณแห่งหัวใจสังหารเงียบงันมา 4,000 ปีไม่เพียงแต่ไม่ลืมการฆ่าเท่านั้นแต่ยังตั้งตารอคอยการสังหารอีกด้วยแน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตนี้ถูกกำหนดให้ถูกฆ่าเพื่อฆ่า อาจารย์คราวนี้เราจะไปฆ่าที่ไหนล่ะหมารุ่ยหยูถามด้วยความสงสัยทะเลตะวันออกตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าเผ่าของหัวหน้าเผ่าแล้วจากนั้นก็สังหารที่ไซหัวหน้าเผ่าฉันเกรงว่ามันจะไม่ดีฉินมู่ตอบกลับ มารู้พูดด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อยทะเลจีนตะวันออกเป็นดินแดนของเผ่ามังกรและโลกของตระกูลไห่ฉันมีชีวิตอยู่มา 4,000 ปีแล้วและฉันยังไม่ได้เห็นตระกูลไห่เลยลูกชายทั้ง9ล้วนมีรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดและเหนือธรรมชาติ3 ปีต่อมาเราคือวันนี้มารู้เร็วกว่าเทพเจ้าและเทพชั้นหนึ่งทั่วไปและพระราชวังซูเชงอยู่ไม่ไกลจากทะเลจีนตะวันออกแต่เธอใช้เวลา3 ปีกว่าจะไปถึงขอบด้านตะวันออกของทวีปใกล้กับชายฝั่งทะเลจีนตะวันออก นี่คือทะเลจีนตะวันออกเหรอเมื่อเทียบกับแม่น้ำที่ฉันเคยเห็นมาก่อนนั้นเล็กเกินไปและไม่มีนัยสำคัญด้วยสายตาของฉันการมองเห็นที่กว้างไกลกว่าแสนไมล์นั้นช่างสบายตาระยะของจุดก็เหมือนกับฝุ่นหมารุ่ยอยู่มองทะเลแล้วถอนหายใจ หลังจากแสดงอารมณ์ได้ 2-3 คำเธอก็ถือดาบหินทันทีกระตุ้นมานาในร่างกายของเธอและตรงไปยังมหาสมุทรอันห่างไกลเพื่อบินหนีไปความเร็วของเธอไม่ช้าน่าจะประมาณ 4,000 ไมล์ ด้วยความเร็วขนาดนี้เธอเดินทางเป็นเวลาครึ่งวันเต็มโดยยังคงอยู่เหนือทะเลอันไม่มีที่สิ้นสุดเธอไม่เห็นเกาะใดเลยระหว่างทางการเดินทางทะเลอันยาวนานนั้นน่าเบื่อและน่าเบื่อเนื่องจากเป็นพื้นที่นอกชายฝั่งเธอจึงเห็นชาวไหมากมายตลอดทางแต่ชนเผ่าทะเลเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นเพียงชีวิตมนุษย์แม้แต่เทพเจ้าและปีศาจระดับ4ก็ยังหายาก ชนเผ่าทะเลเหล่านี้พบลมหายใจที่พลุ่งพล่านของปีศาจชั้นยอดระดับ2ของเธอทีละคนจนสุดขีดพวกเขาทั้งหมดดำดิ่งลงสู่พื้นที่ทะเลลึกซึ่งห่างไกลจากเธอ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันในที่สุดเธอก็สามารถค้นพบเกาะเจ็ดดาวในทะเลได้ในที่สุดซึ่งหมายความว่าเธอออกจากพื้นที่ทะเลตื้นและค่อยๆเข้าสู่ทะเลภายในของทะเลจีนตะวันออก โดยทั่วไปแล้วทะเลน้ำตื้นจะอยู่ติดกับทวีปที่เป็นถิ่นทุรกันดารมีสิ่งมีชีวิตและเทพเจ้ามากมายในทวีปนี้เพื่อล่าชนเผ่าทะเลมากมายหรือค้นหาโอกาสขุมทรัพย์ ดังนั้นสัญชาติไห่ส่วนใหญ่จะไม่ปรากฏในพื้นที่สัญชาติไห่ในเวลานั้นผู้แข็งแกร่งระดับสูงของตระกูลทะเลเช่นเทพเจ้าชั้นหนึ่งหรือตระกูลทะเลกึ่งศักดิ์สิทธิ์แสร้งทำเป็นว่าเดินผ่านผู้คนแต่พวกเขาไม่กลัวที่จะปรากฏในทะเลด้านนอก มารู้รู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อได้ค้นพบเกาะนี้ใครก็ตามที่บินไปในทิศทางเดียวตลอด 24 ชั่วโมงยกเว้นท้องฟ้าสีครามคือน้ำทะเลอย่างอื่นน่าเบื่อและหดหู่ เธอรีบบินไปยังเกาะที่ใกล้ที่สุดหลังจากที่เทอามา สิ่งมีชีวิตบนเกาะก็รู้สึกถึงลมหายใจอันทรงพลังของเธอคืบคลานและตัวสั่นทีละคน สังหารผู้เสียสละโลหิตในเวลานี้หมารุ่ยหอยูมีวิธีการเช่นนี้อยู่ในใจคิงมูอาจเป็นคนเดียวที่สามารถมองเห็นกฎหมายได้จากอากาศบางเบาแต่ทำให้เธอไม่รู้ตัว ฉินมู่หลานในดาบหินพูดดังๆสาวน้อยคุณกำลังเข้าสู่เส้นทางแห่งการฆ่าคุณต้องเดินไปในทะเลศพและภูเขาและฉันต้องการย่นระยะเวลาในการพัฒนาเป็นสมบัติโดยธรรมชาติและยังต้องการวิญญาณและเลือดมากมายมาส่งเสริมกันเธอเริ่มฆ่าอย่างไม่ลดละฉันจะตั้งเป้าหมายเล็กๆให้กับคุณซึ่งก็คือการฆ่าเทพนับพัน เมื่อได้ยินคำพูดของเป้าหมายเล็กๆมารู้ก็แสดงท่าทางแห่งความทรงจำเธออยากจะอยู่ในเทือกเขาป่าในปีนั้นฉินมู่ก็ตั้งเป้าหมายเล็กๆไว้ให้เธอเช่นกันเป้าหมายนั้นคือการฆ่าสิ่งมีชีวิตนับพันตัวด้วย แต่เป้าหมายในขณะนั้นคือการฆ่าสิ่งมีชีวิตใดๆแต่ตอนนี้มันสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรเทพและปีศาจเท่านั้นแม้ว่าจำนวนจะเท่ากันแต่ความยากก็แตกต่างกันมาก โชคดีที่ตอนนี้เธอเทียบได้กับเทพและปีศาจชั้นหนึ่งสังหารเทพและปีศาจทั่วไปได้แอละมันง่ายมากเธอรู้อยู่ในใจว่าไม่ว่าเธอหรือขิ้นมูจะฆ่าสิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดาก็ไม่มีความรู้สึกในการฝึกฝนความก้าวหน้าเลยมีเพียงการฆ่าเทพและปีศาจอย่างต่อเนื่องเท่านั้นที่จะก้าวหน้าไปได้ ตรวจสอบความคิดของมารูเปลี่ยนไปและจิตสำนึกของเธอก็แพร่กระจายไปทั่วเกาะในทันที เธอกระซิบด้วยเสียงแผ่วเบาและพูดว่าเกาะนี้ไม่เป็นไรจริงๆแล้วมีเผ่าทะเลของเทพเจ้าและปีศาจอยู่สองตระกูลน่าเสียดายที่พวกมันเป็นเพียงเทพระดับสี่ที่อ่อนแอที่สุดเท่านั้นระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ของเธอ เธอยื่นมือออกแม้แต่ดาบก็ระเบิดวิญญาณดาบออกเป็นสองดวง ดาบทั้งสองคำรามออกไปและตรงไปยังเทพเจ้าและปีศาจทั้งสอง ในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจปีศาจตระกูลทะเลทั้งสองก็ตายภายใต้วิญญาณดาบของเธอ ในเวลาเดียวกันเธอก็กระตุ้นวิธีการบูชายัญเลือดขี้งูเป็นผู้ให้วิธีนี้แอละมันผิดปกติอย่างลึกลับ แก่นแท้และเลือดในศพของปีศาจที่ตายแล้วมาหามารุยวิโดยอัตโนมัติ เลือดเหล่านี้พุ่งเข้าสู่ดาบหินทันที บทที่604จิกวันต่อมาเป็นวันที่มีความสุขสำหรับมารูแต่สำหรับเทพเจ้าแห่งท้องทะเลและปีศาจในทะเลจีนตะวันออก มันเป็นช่วงเวลาแห่งฝันร้ายเพราะในทะเลด้านในมีปีศาจตัวเมียปรากฏตัวขึ้น ศีรษะของแม่มดเต็มไปด้วยเลือดและเธอแทบจะมองไม่เห็นโครงร่างของเธอ และเธอก็มองไม่เห็นการแข่งขันด้วย ไม่จำเป็นต้องพูดปีศาจสาวคนนี้คือหมารุ่ยหยู หมารุ่ยหยูฆ่าผู้คนไปนับไม่ถ้วนตลอดทาง เมื่อเขาเห็นเผ่าทะเลในระดับเทพและปีศาจเขาก็ฆ่า ไม่ว่าเผ่าทะเลจะร้องขอความเมตตาและกบฏอย่างไร ทุกคนก็ตายภายใต้ดาบหินของเธอ ดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของเธอช่างเจิดจ้าอย่างยิ่ง และเธอก็เห็นยอดเขาระดับสองของเทพแห่งท้องทะเลซึ่งอยู่ห่างออกไป100,000 ไมล์ทันทีชนเผ่าทะเลนี้เป็นมังกรพูดอย่างเคร่งครัดเจี้ยวลองไม่ใช่สมาชิกของตระกูลมังกรเพราะเลือดของตระกูลมังกรในมังกรนั้นกระดำกระด่างเกินไปและไม่ได้รับการยอมรับจากมังกรตัวจริงเหล่านั้น อย่างไรก็ตามแม้ว่ามังกรตัวนี้จะมีเลือดที่ไม่บริสุทธิ์แต่ก็เป็นการดีที่จะฝึกฝนตัวเองในฐานะสภาวะ ท้ายที่สุดแล้วปีศาจชั้นยอดระดับสองซึ่งอยู่ตรงกลางส่วนบนของปีศาจนั้นเป็นปรมาจารย์ มังกรตัวนี้ครองพื้นที่ทะเลใกล้เคียงและสร้างคลื่นมานับแสนปี ในบริเวณทะเลแห่งนี้มันเหมือนกับเป็นเจ้าเหนือหัว ตอนนี้เจียวหลงกำลังเล่นเกมกับเทพแห่งท้องทะเลหญิงหลายคนในวังมังกรของเธอเอง เขาชอบความรู้สึกแบบนี้จริงๆเนื่องจากศักดิ์ศรีที่หยาบคายของเขา ตระกูลทะเลหญิงในน่านน้ำใกล้เคียงจึงถูกเขาเฆี่ยนตีเป็นส่วนใหญ่ เพียงแต่ว่าชนเผ่าทะเลอื่นๆกล้าที่จะพูดออกมา เขาเลือกผู้หญิงตระกูลไหที่มีรูปร่างดี บีบคั้นเธอตลอดเวลาและเริ่มหยอกล้อ แต่ในขณะนี้ดาบหินเล่มหนึ่งตกลงมาจากท้องฟ้า ตรงลงสู่ทะเลจากทะเล ความเร็วของดาบนี้ไร้สาระเกินไป ด้วยความเร็วหลายพันไมล์บินไปสู่ทะเลลึกในช่วงเวลาสั้นๆดาบหินก็บินเข้าไปในวังมังกรของเขา ความเจริญรุ่งเรืองของพระราชวังเจี้ยวลองถูกเจาะโดย SHI เจี้ยนเจี้ยวลองเหลือบมองดาบหินด้วยความตื่นตระหนกเล็กน้อย ร่องรอยของอันตรายปรากฏขึ้นในใจของเขา กระตุ้นให้มานาของร่างกายต้องสังเวยร่างมังกร แต่เขาไม่ได้หลบเลี่ยงและดาบหินก็แทงร่างของเขาเข้าไปในรู ความแข็งแกร่งสูงสุดระดับที่2เขามีความสามารถในการซ่อมแซมที่แข็งแกร่งมาก แต่ดาบหินนั้นมีพลังแห่งกฎหลายข้อ อำนาจของกฎหมายเหล่านี้มีความรู้สึกถึงการทำลายล้างอย่างรุนแรง อำนาจของกฎทำลายล้างแหล่งกำเนิดชีวิตของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เขายังคงใช้แหล่งกำเนิดแห่งชีวิต พยายามซ่อมแซมตัวเองแต่พลังแห่งธรรมเช่นเดียวกับตัวหนอนแห่งทาซัสยังคงทำลายการซ่อมแซมของเขาเจียวหลงดิ้นรนและกระตุกไม่หยุด ในขณะนี้มารูปรากฏตัวอย่างเงียบๆต่อหน้าเจียวลองเจียวหลงคำรามด้วยความกลัวและความโกรธคุณเป็นใครฉันไม่มีความอยุติธรรมกับคุณทำไมคุณถึงต้องการทำร้ายฉัน ฉันไม่ต้องการเหตุผลในการฆ่าฉันอยากเป็นทางเลือกโดยธรรมชาติและผู้ที่เหมาะสมที่สุดก็จะอยู่รอดน้ำท่วมใหญ่นั้นเป็นโลกของผู้แข็งแกร่งมาโดยตลอดหากคุณตำหนิคุณจะโทษตัวเองที่อ่อนแอเกินไปมารูกล่าวอย่างเย็นชา ฉันเกลียดมันเจ้าปีศาจไม่มีเหตุผลที่จะฆ่าฉันเจียวหลงฉันไม่คืนดีเจียวหลงพูดอย่างขมขื่น แต่มารูก็เยาะเย้ยและพูดเยาะเย้ยฉันเป็นปีศาจฉันยอมรับแต่มังกรตัวนี้ไม่ใช่คนดีเหรอ คุณได้รบกวนเทพเจ้าและเทพสตรีในทะเลใกล้เคียงเจ้ายังชอบกินร่างของชนเผ่าไหรุ่นเยาว์ความโหดร้ายของเจ้าก็ไม่เลวร้ายไปกว่าฉันหรอกในเมื่อเจ้าทำชั่วมาอย่าหาว่าคนอื่นเป็นปีศาจเพราะเจ้าคือตัวของตัวเองชนเผ่าทะเลเหล่านั้นอ่อนแอจนไม่มีใครแตะต้องได้ฉันเป็นเผ่ามังกรที่ยิ่งใหญ่นับเป็นเกียรติสำหรับพวกเขาที่ได้มองดูพวกเขาบ้าจริงบ้าจริงเจี้ยวลองยังคงคำรามต่อไป ดาบหินซึ่งสามารถสอดเข้าไปในร่างของมังกรของเขาได้มีพลังดูดที่ยอดเยี่ยมดูดซับแก่นแท้ของฉีและเลือดในร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องและแม้แต่แหล่งกำเนิดของชีวิตก็ยังถูกสมองสูดดมเข้าไปด้วย ความมีชีวิตชีวาของเจี้ยวลองเสียชีวิตด้วยความเร็วสูงมากเขากัดฟันและยื่นธงน้ำธงน้ำส่องแสงระยิบระยับและมีพลังอันมหัศจรรย์หลั่งไหลออกมา เขากัดฟันและพูดกับธงน้ำผู้สมัครอาวุโสหยกฉันคือเซียวป้ามีแม่มดที่จะฆ่าเมื่อเธอเห็นเผ่าทะเลฉันตายภายใต้ดาบของเธอแม่มดคนนี้น่าจะเป็นเทพเจ้าชั้นหนึ่งปีศาจฉันยังหวังว่าท่านจีจะสอนเธอได้ หลังจากพูดจบเจี้ยวลองก็ตะโกนอย่างรุนแรงปีศาจฉันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของหลอดเจดเขาอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับฉันแต่หลอดเจดฆาตกรเขาชอบที่จะจัดการกับผู้แข็งแกร่งฉันบอกเขาถึงความแข็งแกร่งของคุณเขาจะเป็นสนใจหาเทอามาฆ่าฉันตายแล้วเธอไม่ควรดีใจเกินไป หลังจากที่เขาพูดจบแหล่งที่มาของชีวิตฉีและเลือดในร่างกายก็ถูกดูดซับโดยดาบหินจนหมดเขาตะคริวอย่างรุนแรงเอียงศีรษะและตายสนิท จีจีฉันดูเหมือนจะเคยได้ยินชื่อของเขาว่ากันว่าซูลองให้กำเนิดลูกชาย9คนที่แตกต่างกันทั้งหมดและจีจีเป็นลูกชายคนที่2จากลูกชายทั้ง9คนลูกชายทั้ง9ของซูลองล้วนเป็นชั้นหนึ่งทั้งหมดพลังปีศาจฉันหวังว่าเขาจะไม่อ่อนแอเกินไปทำให้ฉันผิดหวังมารูกล่าวด้วยสีหน้าครุ่นคิด จากนั้นเธอก็ออกจากพระราชวังเจียวหลงแต่ไม่ได้ออกจากทะเลเธออยู่ในพื้นที่ทะเลแห่งนี้เท่านั้นฆ่าเทพแห่งท้องทะเลอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะสังเวยดาบหิน เธอจงใจไม่ออกจากที่นี่เพื่อรอให้จีคานตามมาหาเธอ เธอเข้าสู่ทะเลจีนตะวันออกเป็นเวลาหลายวัน สังหารเทพหลายร้อยตัวแต่หนึ่งในเทพและมารชั้นหนึ่งไม่เคยเผชิญหน้ากัน เทพเจ้าและปีศาจที่ด้อยกว่าเหล่านั้น เธอสามารถฆ่าได้ตามต้องการเธอไม่สามารถพูดถึงความสนใจได้ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าจีคานจะมาหาเธอ เธอมีความคาดหวังเล็กน้อยในการต่อสู้กับจีคานในใจของเธอ เธอเข้าใจดีว่าคนอย่างเธอสามารถเติบโตได้เร็วที่สุดในการฆ่าเท่านั้น